เช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ทั่วไทย เกินค่ามาตรฐาน 35 จังหวัด เช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ภาพรวมทั่วไทยเช้าวันนี้ 5 กุมภาพันธ์ เกินค่ามาตรฐาน 35 จังหวัด แนะประชาชนดูแลสุขภาพ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง พร้อมชวนทำ 5 วิธีลดฝุ่น คุณก็ทำได้ วันนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครเวลา 7 นาฬิกาตรวจวัดได้ 20.2 ถึง 47.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มคก.ลบม พบว่าเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มาตรฐานไม่เกิน 37.5 มคก.ลบม จำนวน 4 พื้นที่ดังนี้ 1 เขตบางบอน ใกล้ตลาดบางบอน มีค่าเท่ากับ 47.6 มคก.ลบม 2 เขตบึงกุ่ม ภายในสำนักงานเขตบึงกุ่ม มีค่าเท่ากับ 39.7 มคก.ลบม 3 เขตหนองจอก บริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองจอก มีค่าเท่ากับ 39.4 มคก.ลบม 4 เขตประเวศ ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ มีค่าเท่ากับ 38.6 มคก.ลบม ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีหมอกบางในตอนเช้า และมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับปัจจัยที่เกี่ยวข้องคาดการแนวโน้มสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อฝุ่น PM 2.5 โดยสภาพทางอุตุนิยมวิทยาการระบายอากาศค่อนข้างดี ช่วงวันที่ 5-10 กุมภาพันธ์ 2567 ประกอบกับอากาศใกล้ผิวพื้นมีลักษณะปิดสลับเปิด ส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มทรงตัวถึงลดลง และคาดการณ์วันนี้มีหมอกบางในตอนเช้า และมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง จากการตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อน Hotspot ผ่านดาวเทียมจากหน่วยงาน NASA ไม่พบจุดความร้อนที่ดาวเทียมตรวจพบค่าความร้อนสูงผิดปกติจากค่าความร้อนบนผิวโลกบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักสิ่งแวดล้อมได้ประสานแจ้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เพิ่มความเข้มงวดการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง เพื่อเป็นการบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสุขภาพอนามัยของประชาชน 5 วิธีลดฝุ่น คุณก็ทำได้ ทั้งนี้เชิญชวนประชาชนและทุกภาคส่วนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและลดกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดฝุ่นละออง เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพ 5 วิธีลดฝุ่น คุณก็ทำได้ 1. หมั่นทำความสะอาดบ้านด้วยวิธีเช็ดฝุ่น 2. งดเผาขยะ งดจุดธูป 3. ปลูกต้นไม้ช่วยดูดซับมลพิษดักจับฝุ่นละออง 4. เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ 5. ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถ ตรวจสภาพเครื่องยนต์ไม่ให้มีค่าควันดำเกินมาตรฐาน สถานการณ์ฝุ่นทั่วไทย ขณะที่ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ รายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ณ 07.00 น. ภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศพบเกินค่ามาตรฐาน ดังนี้ 1. กรุงเทพ 2 จังหวัดเชียงราย 3 จังหวัดเชียงใหม่ 4 จังหวัดน่าน 5 จังหวัดพะเยา 6 จังหวัดลำพูน 7 จังหวัดลำปาง 8 จังหวัดแพร่ 9 จังหวัดสุโขทัย 10 จังหวัดตาก 11 จังหวัดกำแพงเพชร 12 จังหวัดพิจิตร 13 จังหวัดนครสวรรค์ 14 จังหวัดอุทัยธานี 15 จังหวัดชัยนาท 16 จังหวัดสิงห์บุรี 17 จังหวัดลพบุรี 18 จังหวัดสระบุรี 19 จังหวัดอ่างทอง 20 จังหวัดกาญจนบุรี 21 จังหวัดปราจีนบุรี 22 จังหวัดภูเก็ต 23 จังหวัดหนองคาย 24 จังหวัดนครพนม 25 จังหวัดมุกดาหาร 26 จังหวัดขอนแก่น 27 จังหวัดกาฬสินธุ์ 28 จังหวัดร้อยเอ็ด 29 จังหวัดอำนาจเจริญ 30 จังหวัดชัยภูมิ 31 จังหวัดยโสธร 32 จังหวัดอุบลราชธานี 33 จังหวัดศรีสะเกษ 34 จังหวัดนครราชสีมา 35 จ.สุรินทร์ ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ ตรวจวัดได้ 23.5 ถึง 78.8 มคกลบม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ ตรวจวัดได้ 21.8 ถึง 73.4 มคกลบม ภาคกลางและตะวันตกเกินค่ามาตรฐาน 6 พื้นที่ ตรวจวัดได้ 24.3 ถึง 51.4 มคกลบม ภาคตะวันออกเกินค่ามาตรฐาน 1 พื้นที่ ตรวจวัดได้ 20.0 ถึง 47.0 มคกลบม ภาคใต้เกินค่ามาตรฐาน 1 พื้นที่ ตรวจวัดได้ 14.7 ถึง 37.9 มคกลบม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เกินค่ามาตรฐาน 4 พื้นที่ ตรวจวัดได้ 20.0 ถึง 47.6 มคก.ลบม. คำแนะนำทางสุขภาพ ประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง ถ้ามีอาการทางสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์ ประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ พื้นที่สีแดง ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ คาดการสถานการณ์ฝุ่น 5-11 กุมภาพันธ์ สำหรับผลการคาดการสถานการณ์ฝุ่นละออง 7 วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 5-11 กุมภาพันธ์ 2567 พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มลดลงระหว่างวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์ 17 จังหวัดภาคเหนือดีอย่างต่อเนื่องและติดตามเฝ้าระวังในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มลดลงระหว่างวันที่ 5-8 กุมภาพันธ์ ภาคตะวันออกดีอย่างต่อเนื่อง ภาคใต้ดีอย่างต่อเนื่อง